สบายดีพี่น้องกับสบายดียามเช้าพี่น้องสุขุสุขคน สมองสุบอนหลังจากที่ขึ้นมาแต่เก็บกับแม่นล่างเลย
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เล่นน้ำแต่เช้าเลยพี่น้อง
แต่เช้า
ไปเก็บบัวไปหนาวแล้ว
แต่เด็ก แต่เด็กเลย
ไปเก็บก็หนาวแล้วมัดว่ายน้ำเย็น
เก็บก็เย็นแต่เสือยังได้ เย็นน้ำหมอก ตีสี่เก็บเอาทุกอย่างไปลุกนะลูก
ลูก
นั่งลง
มาแต่เด้อลูกมาหยังลูกมาหาพ่อ
ว่าเพิ่นว่าเขาเพิ่นบ่ได้ประมาณสามสี่สิบสอบได้แปดสิบกว่าสอบ
แน่
แปดสิบได้ว่าตาคืน
ถูก
แปดสิบ สามบ่
สาม
เอายังเอายัง
ล้าน สี่ล้านสามสอง
เอาเอา ก็ก็
อ่ะสองบ่
แปดสิบ
แล้วเปิดอีกแล้ว
แปดสิบสามสอบหก ว้า
บ่เห็นหุ่งเลย
ว
ยำแม่มาแกงหน่อย
เออ
ยำรถปะ
ทำไม
เก็บบ่ได้เบิดได้นี่
มาเปลี่ยนพอเจอมาคนเขา
นี่ ไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนอยู่ไส
นะ
ไปปั่นอยู่ไสตอนนี้น่ะ
ปั้นอยู่ใช้ไปเปลี่ยน
โอ้ย
ลุงว่อนน่ะเขาบ่มาปั่นให้บ่มันนี่บ่มีหดข้าวกินเรา
ไปปั่น ปั่น ปั่นบ่นะ
ไปไหนวันนะ
เออ
แล้วพากันยำเลยได้เก็บใหม่คนงานกิน
อันเขาเจ้า ปั่นขึ้นเทิงนะเฮ้ยปั่นขึ้นเนื้อแล้วมันยัน ช่วยๆมาแล้วยัน
เก็บสำหนึ่งได้นี่นะ
ยันมันอู้
สำนี่นะบ่ได้ค่อยเก็บอันใด
พอดี ของแม่
อืม
มันยังอ่อนพอดี
มันนั่นบ่มันนี่มันเฮาสิจ้างคนเลยมันบ่มีเวลาไปหรอก
เอา
เฮ้ยปะอาปะอ้อนสิซอยซอยเฮ้ยอย่าไปหลังทางไหนจ้ะ ไปไว้
ไหลหัวนี่เลยนี่นี่ นับไป
ลุกมาลุกลุกมา เอ้ยแม่อ้อนสิซอยเลยเด้ ต้องไหลไปเลยไหลยับไปแล้ว ถ้าเกิดได้
ใส่ซีหมา
คนสวยแมน
ได้คนซอยเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว
ได้คนสวยบ่
มันใหญ่
เนาะ
หมักง่าย
โอ้ ปาโธ
ยังโชคได้ดิ
อยากซอย
เอา
บ่เป็นอยากบ่เป็นอยากซอยหยังดอกอันนั้นน่ะ
ช่วงนี้ ช่วงนี้ ช่วงนี้มักแต่งกับบ่ค่อยมีปานใด
อืม
เฮาก็มีแต่เลาะส่ง
อืม ได้หาชิบทุงก็โอเคเลย
จังหวะแล้วจะสิฮอดหาสิบหรือบ่นี่กะ
พวกหมา
สี่
นี่
จัดกัน
อืม
จะสิได้ฮอดหาสิบหรือบ่แล้ว อันบ่ฮอดก็ไปเก็บอีกมันฮอดที่ว่าอยู่
พี่ที่ บ่พี่ที่แล้วนั้นเพื่องอันเพื่องเขาอันเกี่ยวบ่เฮ้ยเขาอันนั้นบ่
ไป
บ่เว้ยนะเขา
เพื่ออันเดียวนี่แหละ
เขาบ่เขาอันนั้น
ตัด
พอดำบ่
บ่เขาหวานเนาะ
ประมาณแล้วสิ
อ่ะ เราหวาน สองปีสามปีเดี๋ยวเนาะไม่อ่อน
เป็นเสียงเราบ่
ไปซื้อบ่ พอพอน้ำ
อะไร
เนี่ย
พอน้ำ
ด้วยสิให้อันนะ
ให้น้องชายกองหนึ่งกองน้อยๆนี่เด้
เออ
เออเราให้ ระวังเราเอาไว้ให้งัวกิน
ชื่อว่านะมันน่ะ
เอาน้ำอะไร
เพิ่นว่าโตบ่โตเพิ่นว่าโตสิให้สามแสน
บ่นะโอ้ยท่านให้ยังท่านได้ว่า
บ่อันเต็มปีที่แล้วนี่
สองแสน
เออ
อ่า
เต็งว่าบ้าคือว่าให้แม่ตาซื้อสองแสน
แต่ละแต่ละจ้ะ
อย่างขอสองแสน
อืม
บ่ได้ให้เบิดเลย
หืม
ให้ให้วางกองหนึ่ง
เออราคาทองไง
ไปนะเฮ้ย
ขายสองกองเด้สองกองใหญ่อะ
มาแล้ว
สองแสน
แน่อ่ะเขาซื้ออยู่
เออ
อัดไว้เหรอ
บ่แล้วบ่แล้วแล้วมันอยากกิน
เห็นแล้วบ่
โอ้หน้าแต่ของก็เหลือแล้ว
บ่เรือดอกทีแหละ
อันนี้มันเพื่องตัวเองก็หลายบัดเพื่องเก่าก็ยัง เพื่องเก่าก็ยังต้องหลายก่อนเติบ
ดอนสิไปรับจ้างมาดอน
รักโขจักนะ
เพื่องตัวเอง เพื่องตัวเองสองถุงก็ได้บักหลายแหละ
อืม
หัวก็ผัดบ่หลายสำเก่าวะ
ตายามบ่
อืม
ตายามกิน
โอ้ย
โชคใส่แน่โชค
แต่บ่เป็นโชคนะ
ยำเลยเนี่ย
ลูกแต่เด้อจักลูกไว้ยังว่าลูกว่าหนาวน่ะ
ซุมว่าน้อยก็น้อยก็น้อยน้อยดีเนาะหมาแกงนี่ก็ดิ
อืม
ทงหนึ่งสิบปลายหน่วยนะ
ไป
อ่า
ปั่นห้องอันนี้พวกข้าเจ้ามันสู่ลมเลยซอยมาพัดลมอู้มันอันนั้น
ได้แห้งว่าฝนบ่ตกอันนี้น่ะ
เออไฟปั่นสู่ลม
เด้ซุมเขาเจ้า
ถ้าถ้าฝนตกมัน
กอง
เบามีห้อนเบานุ้ย
ถ้าฝนตกน่ะมันเบ่งพร้อมกันแห้ง
ก็เครื่องผัดอยู่เหนือ
สิ
เออ
แห้งสิเก็บบ่ไหว
อืม
มันช่วยๆมาพัดลมบัดเขาก็เลยว่ามันใหญ่มันอู้ใส่ตัวเองบัด
อืม
ก็สิปั่นสิมาปั่นทำซ้อ
อันนี้ยังว่ามันอันนั้น หากยังยังได้เก็บกูมุ
แต่ว่าลุงหาสิปั่นแต่เช้า
เสือได้จ้ะ แวนบ้ามือเก็บนะโอ้ไอแก่บ่
แต่ว่าลุงหาสิปั่นแต่เช้า
จะได้ไม่มีไปบอก
ไหวอี โอ้บ่งบ่งบ่งลูกหลานบ่งบ่งนั่นจ้ะ
เฮ้ยยังนะดื้อดื้อ
มันมันหลายกว่ากูปีปีนี่ แต่แม่นคือพ้นลิ้นมาใส่ถวาย
เรื่องพอเสียไปเกี่ยวเขานั่น
แต่มันสิเบ่งไว้
เกี่ยวเขาแล้วพอเด้อ ไปนั่งบนโทรศัพท์อยู่นั่น
เฮาก็ยังว่าเห็นแต่หมู่ว่าว่าเก็บรุ่นหนึ่งสองรุ่นระเบิดหมักแตง บัดเฮาบัดจักเท่าใดถือเก็บล่ะ
ว่ามันเป็นน้ำคนปลูกอะไร
บัดยังยำย่าง
มันเป็นน้ำคนปลูก
อืม หมากน้อยหมากกลางหมากใหญ่ยังยำย่าง
มันสอนเป็นเป็นอย่างไร
เราจับ โอ้ทางนี้กันเรียบร้อย
ที่สบายดีพี่น้อง
สั่งหมักแตง
อะไรสิอะไรสิ คือยากนะ คือยาก
นางหมักแตงขาย
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
บ่แม่นขายส่ง
แม่น นั่งแป้งส่ง
ส่งส่งให้ลูกค้า
เขาส่งไปขายเหรอแถวบ้านเรา
ก็คือว่าแหละ
ส่งไปขาย
ตั้งแต่ปลอดออกมาเลยมันขายจนบ่เซาตีนเซามือ
อืม
รู้แต่บ่รวยนะหมู
โอ้สั่งหมักแตง โอ้สั่งหมักแตงจนสายไหม
ไปบ่ ฮะ ไปนะ
ลูกค้ากับมืออันมือตาขึ้นมาแม่นสั่งเนาะ
เอาของไปเสนาครับ
คือว่าจะ ปลูกลายสามสิบกว่าคู่ผม
เตรียมไปเกี่ยวเขา
อ๋อเช้าเอ็ดตัวนี้
บอก
เอาไปเอาถุงน้ำใส่น้ำมันก่อน
รุ่นนี้แหละเช้าเอ็ด รุ่นรุ่นน้ำลังสิบเจ็ด
นอนสิ
แบบว่าเห็ดบ่
บ่
แล้วนอนอยู่เป็นนี่ค่ะมันจะเอาขวดน้ำมันมันใส่
ไปแล้ว
ไป
น้ำมันกัน
สอง
ไปฮอดมันฮอดหมอฮอดยังบ่
เออหมอบ่ได้ไปบ่หาเห็ด
อืม
เจ๊หกใส่ไปโคมไป <laughs> เพิ่นแล่นแล้วเฮาไปเอางัวออกวันนี้มันยังมืดเฮาก็ไต่ไฟโคมเนาะ ไต่ไฟโคมจูงงัวออกมาดิเพิ่นแล่นว่าอันอันถากูแน่ถากูแน่อันว่าเฮาสิไปหาเห็ด ทั้งนี้ก็บ่เข้าใจห้องไผ ห้องแม่นี่บ่
อ่ะ
เออยังหายังหาแล้วบ่เห็นกลับมาอันอันผูกงัวต่อ
อืม
เอ้ามันห้องไผวะ
อืม
มันแล่นเลยนะถากูแน่มึงน่ะบ่ หาไปไส หาไปหาเห็ดโอ้ยทางนี้บ่ได้ไปหาเห็ดเด้อจ้ะแม่ เอ้าสิไปไสจ้ะ อยู่ใต้ไฟโคมมาเอางัวออกโอ้โห กูละแล่นจะตายสิยัง
เยอะ เอามันมาตอนไหน มาตอนไหนวัน
กูละแล่นสิตายสิยังเพิ่นว่า
ใส่ทานในกระเป๋าต้มเนาะ
ว่าสิให้มันทัน ยันหมู่ไปป่าว่าซั่น โอ้ยว่าไปเนี่ยได้เก็บมาแตงสองกระสอบเมื่อแล้ววะ บ่ได้กินเห็ดบ่ได้กินฮ้อนน้ำหมูดอก
ตัดอยู่บ่ทางนะ
ฮะ
ฮะ
ตัดได้บ่เกินเขาอันนั้นนะ
ตัดได้
ได้อยู่ตำๆเลยเขา
เหนียวเหนียว
นี่เขานะ
มันเหนียวเนาะมันเหนียว เขาลูกพินน่ะมันมันตัดเนี้ย
เอามันใบมันมัน
ใบมัน
เขา
โคกมัน
ใบมัน
ขาวนะ
อ่อนเด้
ลาย
อืม
ใบลาย
เบิดมันเบิดแล้วหั่น
เขาก็จะโหบลาย
ข้าวตัวนั้นน่ะ
เอาเถอะละน้อย
บัดนี้มีแต่ข้าวขาวกับข้าวดำ
เออแมน
ถ้าจะตัดง่ายนะเอาไปตามหนาหน้าเขาเขาดำไปหนึ่งเขาก็ตัดไป
กับเตี้ยเหลือง
เอ
เสลียงไปหนึ่ง
อ
แล้วเขาดำตัดไปนี่ตัดไปนี่ก็ตัดไปตาม
ถ้าเรามีแต่เกี่ยวเอาเอาเขาอะนะ มันมีแต่ดอกคำแฝด ถ้าตัดกับบ่เฮิงดอก
เบิดแล้วตัวนั้น ยังเหลือแต่อันเตี้ยดำกับเตี้ยเหลืองกับข้าวขาวบัด
ไปเห็นของตาทอง จากอะไรบินขึ้นมาแล้วสามขึ้นเลย โอ้อำลำไปเลยเหรอ
มันนี่นะต้นขาวๆได้มันนี่หน้าใหญ่ได้นี่
อืม
ไปเกี่ยวหน้านั่นบ่
ไปเกี่ยวหน้านั่นแล้วแต่สามมือไปเกี่ยวนะ
เขาเอาต่ำๆตัดก็ง่ายอยู่พุ่น
ตัวนี้ยังบ่ทันได้นะคะได้เนาะ
ชุกแล้วชุกแล้ว
บ่
มันลงมันอะไรก็ได้
<laughs> อย่าบอกว่าท่านแนวใดมันลงแล้ว
เขาเขาก็ง่อยหมกแต้ก็อยากขายตาย
อืม โอ้ ย
พอดีตอนแรก
มันสุกโคกโคก
ตอนแรกว่าสิบ่ทันคือสิบ่ทันตอนนั้นเกี่ยวเขาแล้วบอกแต้งไปแล้วว่า แล้วก็นี่
ว่าว่าท่านแรกก็จะจะแล้วเขาฟ้าว่ะ แน่ผัด
จบดี
ทันจะดี
โอ้ขอตาแต่งอยากนอนเหรอ
เฮาแหงตื่นพร้อมโต้ห้องตื่นพร้อมกันก็โต้แหละ
นอน นอนตีหนึ่ง
ก่อน
ตื่นตีสี่
ขึ้นไปใช่ปะ
เออพากันไป
ไปตีหลี
<laughs>
เอ้ย คือว่าลูกว่าอันที่อัน เฮสี่เลย
ตีสี่เต้นกับลูกตีสี่
อืม
ตั้งโมงปลุกตีสี่หานาทีตั้งตรังตั้งตรังขางหูลุกงงไงไง
มันยังหาวอยู่
กาแฟเขา
ฮะ
ลุกกาแฟเขาไป
เขาไปละช่องหนึ่ง
เนี่ย
ถ้าท่านเก็บหมักแป้งกับยันหัวซักไปอยู่ ไปกินไข่ดุกับสมองแล้วเมื่อคืน
เออ
หนาวก็หนาวมากันไปกินไข่ดุ โอ้ยวะ
แพ้ได้อะนะ
หิวเข่าวจะสื่อเด้อวะบอกว่า เราต้องขามครับของหมอปักทอง หิวเข่าวเมื่อคืนก็เลยไป
อืม
โอ้ยเมื่อหนาวบ่มาแล้วหนาวหนาวหนาวโอ้ย
ไปยังมันดึกมันจะไปเหรอ
อันคนเขาแรกจะได้ไปนะ
แตงน้อย
เออ
บาดตัว
ดึกไป
แล้วก็ รู้จักแน่น่ะเขาก็บอน
ยังโชค
โอ้ยโอ้ย อ๋อ มีแตงน้อยแตงใหญ่น้อยก็น้อยจนว่าโห
อืมอืมของแซ่บ
น้อยสิละใส่มันก็แบบแหงะอยู่แล้วเนาะนี่แหละ
ไปเก็บอยู่ไวๆเก็บไทยนะ
แล้วพอเขาจังสิข้านเก็บ อันนี้
แต่เขาไปเก็บเขาไปอยากเขาอยากเก็บมันนั่นได้
อืม
ถ้ากินแซ่บก็ต้องไง จากมัน
จังหน่อยสิไปเปลี่ยนพวกเจ้ย
ขายก็ได้อยู่เมื่อวานเนี่ยก็ไปซื้อน้ำมัน รถไปซื้อน้ำมันน่ะอย่างละสองแสน เนี่ยเฮาบุมีเสือได้จ้ะ รถไถเด้น้ำมันรถไถแก่เขาแน่น้ำมันรถจักรแน่ตัดหญ้าตัดเขา
ชื่อน้ำมันก็
ใส่ใส่รถจักรไปเบิดเป็นแสนสองแสนน่ะ
ใส่รถจักรแน่ แปด เก้า เก้า เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สามสิบ หอดสิบหอดบ่ สามเอ็ด สามสองสามสาม สามสี่สามห้าสามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ดสี่สอง สี่สาม สี่สี่สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดสี่แปด สี่เก้าห้าสิบ ห้าเอ็ดห้าสอง ห้าสามโอ้ยเหลืออีก
อืม
ห้าสี่ ห้าห้า หก ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า หกสิบ
ยังอยู่นี่ละ
ยังเหลือ
มันเหลือเป็นเศร้าจ้ะ
หกสิบหกเอ็ด หกสอง
ปลาปลา
หกสาม หกสี่หกห้า หกหกหกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสองเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าเจ็ดหก เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดเก้าแปดสิบโอ้ แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดแปด ป้า เก้าสิบ เก้าสิบหกโอ้ยจะไปขายอยู่ไสอีกอันนี้ ว่าบ่หลายได้นี่ ต้องกระสอบ เหลืออยู่สามสิบถุงพี่น้องเอ้ยได้เก้าสิบมานี่บ่เก็บบ่หลายได้นี่นะ
เออแน่ว่ะ เวลา
เก้าสิบถุงเบาๆ <laughs> พอดีเป๊ะเก้าสิบเลยพี่น้องเอ้ย ลาเลยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้พอๆกันคลิปหน้าพี่น้องได้เก้าสิบเป๊ะเลยพี่น้องจ้ะ หากเบิ่งผักส้มก็ไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องสบายดี